ครับ สวัสดีครับมาพบกับอิแตะ พาซิ่งครับ วันนี้ก็ได้มาติดตั้งงาน บ้านโนนสั้นครับอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ครับนี่ เป็นบ้านกระทุ้ง ช่องบานตาย กระจก เป็น ช่องบานตายครับ วงกบปูนเพิ่นเนียนแรงครับ เป็น กำลังก่อสร้างครับเฮ็ดเป็นโรงกลึงครับ ทั้งบ้านทั้งที่พักทั้งที่ทำงานครับ เป็นโรงกลึง ผมก็ได้ติดเอากระจก ใสเขียวมาใส่เพิ่นครับ กระจกใสเขียว นี่ครับ จะทำการเฮ็ดเป็น โรงกลึง ครับพาย่างเลาะเบิ่งก่อนเนาะครับจั่งค่อยสิได้เอากระจกลง
โอ้นี่อยู่กันเดียวเลย เอออยู่กันเดียวเลยโอ้ยหน้าเนี่ยไปไม่โต
เส้น อำเภอโนนนารายณ์ครับ ตรงโค้งบ้านโนนสั้น แล่นขึ้นไปอำเภอโนนนารายณ์
อ่า เอาที่เราจะว่า
นี่ครับ
ไปนอกหัววิ่งใต้ของเนาะ
เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นโรงกลึงครับ ว่าอยู่แถวบ้านนี้โรงกลึงอยู่ ก็บ่ทันมีผู้ใดเขาเปิดเขาเฮ็ดครับ ก็อำเภอโนนนารายณ์ก็บ่ทัน ปานใดครับ
ใครที่วันเดียววันเดียวคนที่เลยใต้ว่าฮะ
ผมสิพาย่างเลาะเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับ
โอ้ นั่น
มาครับเถ้าแก่ใหญ่เพิ่นครับ ลุงลาพะเลาะ
มาลองต้องต้องว่า ฮะ
ครับ
เออ
ตัวนี้เป็นชุดบ้านกระทุ่มครับ
เออ เข้ามาได้
สามบาน
เข้ามาครับมองมีอะไร มา เออเรื่องทางน้องบัวอยู่ ถ้าน้องบัวเขาท่านเดียวแต่มากี่วัน ไอ้นู่นก็เฮ็ดเงินร้อยมอไซค์ แล้วก็รับหน้านั่น
อาจสิย้อนแสงแหน่เด้อครับ
รับหน้าแล้ว อืม หน้าที่เมื่อนั้น เดี๋ยวอะไรเราทำหลัง หน้าที่เงินไป ฮะ บัวอยู่เงินเหรอเฮ็ดเงินรถมอไซค์เขาเองเขา นี่เขาจะได้ลูกเคยเนาะ ที่หน่อยนี่
ก็ยังบ่ทันเสร็จดีปานใดครับ
ที่หน่อยลูกมอไซค์ ได้หน่อย ได้ที่เมียมันต้องดูดิ เออ
บ้านกระทุ่มนี้มีอยู่สองชุดครับ
เออ
ชุดหนึ่งสามบาน ชุดหนึ่งสองบานครับ
เออเออตำรวจก็
แล้วก็บานใต้อีกสี่ชุด สีดำ
เออเขาเขาจะกินเรื่องไม้น้ำเขาก็
ใส่กระจกสีเขียวใสครับ โอ้ย้อนแสงต้องขอโทษขออภัยเด้อครับ ครับย้อนแสง
อืม
นี่คือกระจก ใสเขียวครับ
ที่อยู่ข้างในมองเขาไว้ต้นไม้ไปมอง เออนั่นแหละ
ครับ ได้สองได้สองแผ่นบ่นี่
ที่สอง พอดี ตอนแบบพอดีเป๊ะเลย ยังยังไม่ได้เข้าฮะ
ได้ครับ
ไม่ได้กินข้าวว่าหากับเขาเนาะ
<laughs> กินจะได้เนาะเที่ยงเลย
ไม่สีไปใส่มันนี่ยุ่งงานบ่
เก็บงานจบ
โอ้โหเก็บเด่น หนักเลยแต่บ้านเฮาเว้ย ว่ากับที่โรไปต่อกันนี้พอ เขาจะสื่อหมดเลย
<laughs> เอาเอาปลายแก้มจน ไอ้เกลื่อนขึ้นหมดแล้ว
เป็นศูนย์เป็นศูนย์เนาะ
บ่ถึง Yeah.
ได้เลยไปแล้ว โอเค
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามชม ขอบคุณหลายๆครับที่กด กระดิ่งกด Subscribe ให้ผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ